สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า นะคะ และวันนี้นะคะคุณครูก็จะพานักเรียนไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานกันค่ะ ให้นักเรียนนะคะเปิดแบบฝึกหัดของนักเรียนไปที่หน้า เก้าสิบสอง เลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะสังเกตรูปต่อไปนี้ค่ะ จะมีรูปที่หนึ่งและรูปที่สองนะคะ ซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเหมือนกันค่ะ รูปที่หนึ่งนะคะ สี่เหลี่ยมด้านขนานนี้มีชื่อว่า A B C D นะคะ แต่ว่าเมื่อเรากำหนดฐานไม่ว่าจะเป็นส่วนของเส้นตรงใดนะคะ เมื่อเราลากส่วนสูงลงมาตั้งฉากกับฐาน เราจะเรียกส่วนนั้นว่าเป็นส่วนสูงค่ะ และเรียกส่วนของเส้นตรงนี้ว่าฐานนะคะ อย่างเช่นรูปที่หนึ่งค่ะ ส่วนของเส้นตรง บี ที บี ซี นะคะ ถ้าเรากำหนดให้เป็นฐาน ซึ่งเส้นตั้งฉากของเรานะคะ เราจะลากจากจุด A ลงมาตั้งฉากกับจุด B นะคะ ส่วนนี้เราจะเรียกว่าส่วนสูงค่ะ และในรูปที่สองนะคะ สี่เหลี่ยมด้านขนานรูปนี้มีชื่อว่ารูป E F G H ซึ่งรูปนี้นะคะเราได้กำหนดส่วนของเส้นตรงไว้ก็คือ จุด F และจุด G ค่ะ ไว้เป็นฐานนะคะ และเมื่อเราลากเส้นตั้งฉากลงมา จะลากจากจุด E นะคะ ลงมาหาจุด F ส่วนจุด E จุด F ตรงนี้เราจะเรียกว่าส่วนสูงค่ะ ค่ะ และรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานต่อไปนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมของ A B C D ค่ะ เดี๋ยวนะคะจะให้นักเรียนนับตารางในช่องนี้ค่ะ ว่ามีทั้งหมดกี่ตารางหน่วยนะคะ เราไปนับพร้อมกันนะคะ ตารางที่หนึ่งนะคะ จะเป็นช่องที่หนึ่งคือช่องนี้ค่ะ ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ช่องที่สาม ช่องที่สี่ ช่องที่ห้า ช่องที่หก และสามเหลี่ยมสองรูปนะคะ รวมกันเป็นหนึ่งรูปก็จะได้เป็นรูปที่เจ็ด และอีกหนึ่งด้านนะคะ สามเหลี่ยมเหมือนกันสองรูป รวมกันนะคะ ก็จะได้เป็นหนึ่งรูป เพราะฉะนั้นรูปนี้นะคะ เราจะได้ทั้งหมดเท่ากับแปดตารางหน่วยนั่นเองนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เมื่อเรากำหนดให้ส่วนของเส้นตรง บี ซี นะคะ เป็นฐาน และมีความยาวขนาด สี่ เซนติเมตร เพราะฉะนั้นส่วนสูงนะคะก็จะเป็นส่วนของ B นะคะซึ่งจะลากมาตั้งฉากกับจุด E นะคะหรือ F นะคะก็จะลากมาตั้งฉากกับจุด C ค่ะและให้ส่วนของเส้นตรงนะคะที่เราลากมา บี อี นะคะ เป็นส่วนสูงเส้นนี้นะคะ บี อี เป็นส่วนสูงก็จะมีความยาวเป็นสองเซนติเมตรนะคะ ค่ะนักเรียนถ้าเราตัดตรงส่วนนี้นะคะที่เป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วเอามาต่อหรือพลิกกลับด้านนะคะมาต่อส่วนของ บี ดี เราก็จะได้เป็นรูปของสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะซึ่งรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือพื้นที่ในการหารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะก็จะเป็นความกว้างคูณด้วยความยาวนะคะแต่ว่าในส่วนนี้จะเป็นรูปของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเดี๋ยวเราไปดูว่ารูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะเราจะใช้สูตรอะไรในการคำนวณหาพื้นที่ ค่ะและสูตรที่ใช้ในการคำนวณหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะก็คือความสูงนะคะคูณด้วยความยาวของฐานนั่นเองค่ะเดี๋ยวจะให้นักเรียนนะคะไปดูแบบฝึกหัดในหน้า เก้าสิบสาม นะคะและฝึกทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ในข้อที่หนึ่งนะคะนักเรียนสังเกตรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานรูปนี้นะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานชื่อว่า S A N D นะคะ S A N D โดยเขากำหนดฐานให้เป็นส่วนของ S และ A ค่ะและส่วนสูงของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานรูปนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของ D S ค่ะซึ่งมีความยาว ห้าจุดหก เซนติเมตรนะคะและฐานยาวอยู่ที่ สิบจุดสอง เซนติเมตรนั่นเองค่ะจากนั้นนะคะให้นักเรียนเขียนสูตรลงไปก่อนได้เลยค่ะสูตรของพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะก็คือความสูงคูณความยาวของฐานนะคะจากนั้นพื้นที่ของเราจะคำนวณพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานกันค่ะรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน S A N D นะคะจะเท่ากับความสูงนะคะความสูงจะมีค่าเป็น ห้าจุดหก นะคะ ห้าจุดหก เราจะคูณด้วยนะคะฐานความยาวของฐานก็คือ S และ A S และ A มีความยาวคือ สิบจุดสอง นะคะ สิบจุดสอง คูณกันนะคะจะได้เป็นค่านะคะออกมาเป็นเท่ากับ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะจะมีพื้นที่ เท่ากับ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ค่ะและแบบฝึกหัดข้อต่อไปนะคะข้อที่สองค่ะ สี่เหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานรูปนี้นะคะมีชื่อว่า S O A P นั่นเองนะคะซึ่งฐานนะคะจะอยู่ที่ S O มีขนาดความยาวนะคะคือ สามจุดสอง เซนติเมตรค่ะเห็นไหมคะเส้นตั้งฉากของ เราลากจากจุด A นะคะมายังจุด O และส่วนสูงนะคะของเส้นตั้งฉากนี้มีความยาวเป็น ห้าจุดสอง เซนติเมตรค่ะ จากนั้นนะคะเราก็สามารถนำค่านี้นะคะไปคำนวณหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานกันได้เลยค่ะ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐานค่ะนักเรียนคะอย่าลืมเขียนสูตรตรงนี้ไปด้วยทุกข้อเลยนะคะต่อไปค่ะคำนวณหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน S O A P เท่ากับนะคะความสูงเป็น ห้าจุดสอง ค่ะคูณด้วยนะคะ สามจุดสอง เซนติเมตรค่ะ ทีนี้การคูณทศนิยมนะคะเราสามารถทำให้เป็นจำนวนเต็มก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาใส่จุดทีหลังค่ะอย่างเช่นข้อนี้ค่ะก็จะกลายเป็น ห้าสิบสอง คูณด้วย สามสิบสอง นะคะซึ่งผลที่ได้นะคะจะเป็นเท่ากับ สิบหกจุดหกสี่ นั่นเองค่ะนั่นคือแสดงว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน S O A P นะคะมีพื้นที่เท่ากับ สิบหกจุดหกสี่ ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ เสร็จข้อที่สองแล้วใช่ไหมคะเราไปต่อกันข้อที่สามเลยค่ะข้อที่สามนะคะสี่เหลี่ยมด้านขนานรูปนี้นะคะมีชื่อว่า T A L K นะคะซึ่งส่วนของฐานนะคะจะอยู่ที่ T A ส่วนสูงนะคะจะอยู่ที่ L A นะคะซึ่งมีความยาวเป็น สามจุดสอง เซนติเมตรค่ะส่วนฐานนะคะจะยาวที่ ห้า เซนติเมตรค่ะ ต่อมานะคะพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานจะเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐานใช่ไหมคะจากนั้นเราก็จะมาคำนวณหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน T A L K กันค่ะแทนค่าลงไปนะคะความสูงก็คือ สามจุดสอง นะคะจะได้เท่ากับ สามจุดสอง คูณด้วยความยาวของฐานก็คือ ห้า นะคะความยาวของฐานความสูง สามจุดสอง นะคะคูณกันนะคะ จะได้ดังนี้ค่ะ เมื่อเราใช้การคูณแบบจำนวนเต็มก่อนนะคะก็จะได้เป็น สามสิบสอง คูณด้วย ห้า ค่ะ ห้า สอง จะเป็นเท่ากับ สิบ นะคะแล้วก็ใส่ศูนย์ทด หนึ่ง ห้า สามสิบห้า บวก หนึ่ง ก็กลายเป็น สิบหก ข้อนี้นะคะเป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งก็เลยกลายเป็น สิบหกจุดศูนย์ หรือเท่ากับ สิบหก ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานรูปนี้นะคะ ที เอ แอล เค จะมีพื้นที่นะคะเท่ากับ สิบหก ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ค่ะและเราก็มาถึงแบบฝึกหัดข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะข้อที่สี่ค่ะสี่เหลี่ยมด้านขนานรูปนี้นะคะมีชื่อว่า M O S T นะคะซึ่งมีฐานนะคะฐานนะคะเขาจะกำหนดความยาวทั้งหมดมาให้เลยนะคะฐานทั้งสองด้านนะคะจากจุด T มาถึงจุด O นะคะจะกลายเป็นความยาวเป็น แปดจุดเก้า เซนติเมตรนะคะและก็ส่วนของ S ความความยาวของฐานนะคะ S ตรงนี้ก็จะยาวที่ ห้าจุดหนึ่ง นะคะและก็ส่วนสูงนะคะจะมีความยาวเท่ากับ หกจุดแปด นะคะ นักเรียนนะคะอย่าลืมลอกสูตรลงไปก่อนนะคะในการคำนวณหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ อ่ะพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐานนะคะ ทีนี้เราจะคำนวณหา พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน M O S T นะคะเราจะเริ่มแทนค่าลงไปแล้วนะคะค่าแรกความสูงนะคะความสูงด้านนี้นะคะเราจะได้เท่ากับ หกจุดแปด เซนติเมตรนะคะ หกจุดแปด ในที่นี้เขากำหนดความยาวของฐานมาทั้งหมดนะคะเป็น แปดจุดเก้า แต่ว่าเราจะคำนวณแค่ส่วนตรงนี้นะคะก็คือ ห้าจุดหนึ่ง ตรงนี้นะคะแต่เราจะต้องเอาไปลบออกจาก แปดจุดเก้า นะคะเพราะว่ามันเป็นฐานทั้งหมดก็จะได้เป็น แปดจุดเก้า นะคะลบด้วย ห้าจุดหนึ่ง นะคะ เวลาลบทศนิยมนะคะเราจะตั้งให้ตรงหลักก็คือ แปดจุดเก้า ลบด้วย ห้าจุดหนึ่ง นะคะเท่ากับ เก้าลบหนึ่งเหลือ แปด นะคะและก็ แปดลบห้า นะคะเหลือ สาม ก็จะได้เป็น สามจุดแปด นั่นคือความยาวของฐานนะคะที่เราจะต้องเอาไปคูณด้วย หกจุดแปด นะคะทีนี้ เราจะเอาค่า หกจุดแปด นะคะคูณด้วย สามจุดแปด ได้ตามนี้นะคะ หก แปด คูณด้วย สามสิบแปด นะคะ แปด แปด นะคะ หกสิบสี่ เราจะใส่ สี่ ทดด้วย หก นะคะ แปด หก นะคะ สี่สิบแปด สี่สิบแปด บวก หก ได้เท่ากับ ห้าสิบสี่ ค่ะ ต่อไปนะคะ สาม อยู่ในหลักสิบใช่ไหมคะ สาม แปด ยี่สิบสี่ นะคะ เราจะใส่ สี่ ทดด้วย สอง และต่อไปนะคะ สาม หก สิบแปด นะคะ บวก สอง ก็กลายเป็น ยี่สิบ นะคะ รวมแล้วนะคะ ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบห้าจุดแปดสี่ นั่นเองค่ะ นั่นแสดงว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานรูปนี้นะคะ หรือ เอ็ม โอ เอส ที นะคะ มีพื้นที่เท่ากับ ยี่สิบห้าจุดแปดสี่ ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะนักเรียน พอจะเข้าใจบ้างไหมคะ งั้นขอทบทวนสูตรในการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานก่อนนะคะ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ จะเท่ากับความสูงคูณด้วยความยาวของฐานนะคะ เมื่อกำหนดด้านใดด้านหนึ่งเป็นฐาน แล้วเราก็จะต้องลากเส้นตั้งฉากกับฐานก็จะกลายเป็นส่วนสูงของรูปนั้นนะคะ นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนนะคะ และเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ